สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้โฉมปัจจุบันนะครับ ที่ขายอยู่ในศูนย์เลยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ รถสวยเลยนะครับ รถจะไม่เคยแกะนะครับ ท่อนคลัตช์จะไม่เคยแกะเลย สีตัวเดิมนะครับ เบาะเดิมซุ้มล้อซ้ายขวาเดิมนะครับ ยางหน้ายางหลังสภาพดี เป็นยางติดรถมานะครับ กระทะล้อก็สีเดิมๆนะครับ คันนี้รถเน้นสภาพเดิมๆนะครับ อ่ารถจอดอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ อยู่ตำบลบ้านเป้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ถ้าเกิดลูกค้า อยู่ทางโซนภาคเหนือนะครับ สามารถเข้าไปดูเข้าไปทดลองขับได้นะครับ รถสภาพเดิมๆเลย คันนี้รถปี หกสาม นะครับ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนห้านะครับ ราคาเปิดไม่แพงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อม รถสภาพดีนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าหาอยู่นะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ รถสวยเลย เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ท้ายเดิมหมดนะครับ รถยังไม่เคยแกะเลย ระบบเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกตินะครับ น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกติเลยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ ไม่หนักนะครับ ระบบเกียร์ shuttle หน้าแปดหลังแปดทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกติไม่หอน ก็ถือว่ารถสภาพดีนะครับ คันนี้ถ้าเกิดลูกค้า อยู่ทางภาคเหนือนะครับ อยากจะเข้ามาดูก็สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ สามารถโทรไปนัดได้นะครับหรือว่าอยากจะต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ตามเบอร์นี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ